เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมในเว็บกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปเลือกเกมกันดูก่อนนะครับผม เช่นเกม250นะครับผม น่าจะมี หลายๆคนเคยเล่นนะครับเกมนี้ ในเว็บนี้นะครับ ก็เกมที่ผมจะเล่นนะครับ เอาสักหนึ่งเกมพอนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยมาเล่นใหม่ ขอเลือกเกมก่อนนะครับ เกมนี้แล้วกัน เกมนี้แล้วกันนะครับผม เกมยิงธนู โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเล่นค้างไว้เหมือนกันนะครับ โอ้โห เจ็บ เจ็บอะ แก โอเค ตัวนี้เดี๋ยวฮิวก่อนแล้วกัน ฮิวก่อนแล้วกัน แจ๋วครับผม มาดิ โอ้ย เลยหัว มาดิ นี่ไง หัวเต็มๆครับ โอ้โห โอ้โห มันยิงหัวผมว่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับผม โอ้ย ไม่ไหววะ เอาใหม่ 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 โหดเกินเมื่อกี้ นี่ไง พระพุทธเฒ่า พระพุทธเฒ่าเดินย่อง นี่ไง นี่ไง ไม่ได้ยิง เมื่อกี้เราตายตัวไหน โอ้โห headshot ไปดิ เออ เราตายตัวนี้ เราตายตัวนี้ นี่ นี่ ยิงรั้วไป โอเค อย่าได้สวน ไม่ได้สวน บอกเลย headshot ไม่ได้สวน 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 โคตรโหดเลยทุกคนผมอะ เออ โหดจัด ได้ 25 คอยมั้ง นะครับ เอาอะไรอะ โอเค เลเวล 12 แล้ว มาดิ เฮ้ย มันมีอะไรด้วยนะ โอ้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้ เกินไป เกินไป เมื่อกี้ นั่นไง นั่นไง ไม่ได้สวน ไม่ได้สวน เจ็บ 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 เจ็บอีกแล้ว เราเหลือ 12 เหรียญนะครับ นี่ไง นี่ไง ได้ไหม นี่ไง โอ้ย แม่นว่ะ โอ้ย ตัวนี้ ไม่ค่อยชอบเลย มา มา ยิงอย่างเดียว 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 โทษทีนะครับ ออกเฟรม โอ้ย โทษทีด้วยดิ โอ้ย ไหวปะเนี่ย เดี๋ยวนึง โอเค มา มาดิ มาดิ เฮ้ย ตาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้โอ้ย เจ็บ โอ้ ไม่โดน เอาไงดีผมไม่มีตังค์แล้วฮิวตายแน่เลย มา มาดิ มาดิ มาครับผม มาโอ้โห headshot ไปดิ อันนี้ล่ะโอ้ยไม่ headshot ว่ะ โอ้โห2เม็ดพอ ขอ headshot อีกที นี่ไง headshot นี่ไงเว้ยเริ่มจับทางถูกแล้ว คุณมาเลยคุณหัวหน้า คุณมา คุณมาอุ้ยอุ้ยโอ้เขามีไอ้นี่วะ บาเรีย เราไม่มีดิ <laughs> มาผมตัวม่วง เราต้องยิงข้ามโซ่ไปมั้ย ได้ไหม ได้เมื่อกี้ มา ยิงข้ามโซ่โอ้โหเกือบโดนหัว นั่นไงโดนไปแล้ว มาสิ มาสิ แจ๋วครับผม อย่าให้สวน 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 อย่าอุ้ย อุ้ย มันโดนผมนิดเดียวผมก็ตายมัน เริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราน่าจะต้องไปอัพธนูบ้างแล้วนะครับ ลูกก็อัพไม่เป็นกัน โอ้โห1 เม็ดโอ้โห headshot ไป ไม่โดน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 รอจังหวะอยู่ นี่ไงจังหวะนี้แหละ โคตรโหด นี่โคตรโหด ไหนอัพธนูยังไงวะ นี่ shop อัพยังไงนะ ธนูที่เราใช้ตอนนี้เป็น อันไหนอ่ะอันนี้นะ อัพเลย โอ้โฆษณาอีกแล้วนะครับ นี่ไง น่าจะดีขึ้นนะครับ ไปต่อ มาดิโอ้โหกลางวาเรียอีกแล้วอ่ะ ในกลางวาเรียอีกแล้วอ่ะ โอ้โห มาสิ มาสิอุ้ย อุ้ยจะตายโอ้โหตังก็ไม่มี มา เราต้องเร็วครับ โห อันนี้อีกแล้ว มาดิมาดิมาดิ เร็วไว้ก่อน <laughs> เร็วไว้ก่อนเร็วไว้ก่อน เร็วไว้ก่อนเร็วไว้ก่อนเร็วไว้ก่อนอุ๊ยไม่นั่นไงตาย ผมไม่มีตังค์เลยเนี่ยนะทุกคน ตอนนี้นะบอสเหรอบอสเหรอบอสเหรอ บอสเหรอ เฮ้ยไอ้ข้างบนเนี้ย เสียดายครับผม ไม่เป็นไร เฮ้ยมาครับ ดูว่าวันนี้คลิปนี้เราจะ ได้สักกี่ด่านเจียว มาสิ มาสิมาดิ มา อุ้ยข้ามหัว อุ้ยอุ้ย โอ้ยเท่อะหัวเท่อะยิงหัวหน่อยหัวเท่นะผมเท่อะ ผมเท่อะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ตอนนี้เรามีตังค์อยู่260กว่า268เหรียญนะครับ มา มาดิ มา ไหนอ่ะโอ้ย โอ้โหยิงไปไหนครับ <laughs> โอ้ยผมด้วยเออหัวไปดิ ไหนอ่ะคุณผู้เฒ่า อุ้ยเอาให้โดนเนี่ย นี่ไง อุ้ยนี่บอสปะเนี่ย บอสปะเนี่ย เม็ดเดียวปะเนี่ย เราอะ ยิงนั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยเราก็มีตังค์อยู่นี่นะ นี่ไง นี่ไงบอสเหรอมาคุณกลางก็กลางมาดิกลางมากลางกลับ เอาดิ เอาดิเอาดิ โอเคนะผมตอนนี้ก็18แล้ว เลเวล18แล้วอย่านะโอ้ย เลือดเหลือนิดเดียวแล้วนะครับ มาดิ มาดิ ไอ้ข้างซ้ายนี่มันคืออะไรครับทุกคน ไม่รู้นะ ดิ มาดิไม่โดนหัวนั่นไง เอาโหหัว อย่ายิง อุ้ยผู้เฒ่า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  ผู้เฒ่าเหรอ หืม เอาดีหัวครับ มาดิ มาดิ อ้าวโหหัว มันมีถึงกี่เลเวลเนี่ย อุ้ย โอ้โห แรงเวอร์ เกินไป มาดี มาแก้แค้นแล้วครับ คุณผู้เฒ่า คุณทำอะไรผมไว้ ทำอะไรไว้ อุ้ย อุ้ยกลางอีก กลัว เฮ้ย อัพตัวได้นี่หว่า ตัวนี้ได้ไหม unlock ได้ไหม ไม่ได้ เร็วๆนี้ 300มา อัพเลยก็ได้ ยอดว่ะ ก็มาดิครับ เอ็กช็อตไป มาดิคุณผู้เฒ่า ใช่ผู้เฒ่าไหมผมก็ไม่รู้นะ นี่แหละน่าใช่นะ มาดิคุณเงา คุณเงา คุณเงา อุ้ย ตัวนี้นะโหดว่ะ โหดปะเนี่ย โอ้ย โดนดอกเดียวตายแน่ มาดิ มาดิ หัว อุ้ย มาสิ มาสิ เสย โอ้ย ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ มาสิ โอ้ย ไม่ได้ มา ยิงมั่วหมดอะผมอะ อุ้ย กลางบาเรียละ เราไม่มีตังกลาง นี่ไง กลางเหรอ โอ้โห มันจะตายอยู่แล้ว มาดิ นี่ไง โอ้ย อยากเพิ่มเลือดให้ตัวเองมากเลย โอ้โห แจ๋ว แจ๋ว ไอโดน อุ้ย โอ้ย เราไม่มี โอ้โห โอ้โห เกี่ยวหัว ลุ้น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  นี่ไง โอ้ย เกือบเกือบเกือบ มาครับผม เราไม่มีตังค์อัพอะไรเลย มาดิ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะ มาดิ คุณม่วง <laughs> คุณม่วง มาดิคุณแก่ คุณตา ตา คุณแก่เฉย โอ้โห คุณเงา มาดิ มาดิ อ่านไง เอาอีกแล้ว เราไม่มีอ่ะ เดินได้ไหม ก็ไม่ได้อีก มาดิ อุ้ย เฮ้ย เวอร์ รัวก่อน โทษทีครับ โทษทีโทษที รัวอย่างเดียวรัวอย่างเดียวอะ เฮียรัวรวมกัน รวมกัน รวมกันมันเป็นสูตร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  นี่มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร มาดิ อุ้ยโดนไหมน่ะ โดนไหมน่ะคุณตาโดนไหมน่ะโดนไหมน่ะไม่ต้องง้าง อุ้ยตัวใหม่ปะเนี่ย ตัวใหม่ปะเนี่ย อันนี้เคยเป็นบอสเนี่ยแล้วมันก็เป็นบอสด้วย ไปตายไปเนี่ยหัวละกัน มาดิ มาดิ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เฮ้ย มาดิ รัวรัวอย่างเดียวไม่ต้องง้าง นี่ไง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  เอาคุณเงาเหรอ เงา วายตัวนี้ มา ผมไม่รู้มันมีกี่เลเวลเนี่ย เรื่อยๆแหละมั้ง มาดิมาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยมันจะโดนเนี่ย มาดิครับผม กลับมาแล้วครับ กลับมานี่ไงเปิดได้ก็เปิดได้เหมือนกัน ทีนี้ยิงไม่แม่นนะ ยิงไม่แม่น หัวหน้าเหรอหัวหน้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ย โหเวอร์อะ โอ้โหโหดจัดเลยมาดิ มาแก้แค้นแล้วอ่ะ มาแก้แค้นแล้วอ่ะ นี่ไง นั่นไง มันโหดจังเลย อุ้ยหอกสายฟ้าเหรอหอกอะไรอ่ะไม่รู้ใช้ยังไงอ่ะนี่ไง จะโดนเปล่าเหอะ นี่ไง ใช้ยังไงก่อนเถอะ ใช้ยังไง นะรัวไปดี มา เฮ้ยเลยหัวเลยหัวเหรอ มาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัวไว้ก่อน รัวไว้ก่อนรัวไว้ก่อนรัวไว้ก่อน รัวไว้ก่อน โดนหัวผมเหมือนกันเดี๋ยวตั้งใจก่อน กดหิวแล้วหิวแล้ว โอ้ย เวอร์ตัวสีชมพูเวอร์อีกแล้ว เฮ้ยตัวนี้เปิดก่อนเลย โอ้โหทีนี้ยิงไม่แม่น ดิ นี่ไง นี่ไง3หัว400ใช่ไหม นี่ไง เฮ้ย กูเท่าเหรอกูเท่าเหรอ โอ้โหตัวเขียว มาสิ มาโอ้โหหัวยังไม่ตายอีก เออ เฮ้ยมีนี่ด้วย มาดิ เออยิงเท้ากันแล้วกัน เอาไปเอาไปไม่ต้องมาไม่ต้องมา มาโอ้ยพลาด จะยิงโดนไหมเนี่ยยิงโดนกันไหมเนี่ย อะดิโดนแล้วจังหวะนี้แน่ ได้2ที โอ้ยนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ ไม่มีโอกาสยิงหัวเลย นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่ มาดิรัวใส่เลย มาดิรัวใส่เท่านั้นแหละ รัวใส่ เพิ่มก่อน <laughs> มาดิจะสู้ได้อะนี่แหละถ้าไม่ตายผมอะ มาดิรัวใส่เลยเป็นไงล่ะ นี่ไงเก็บไว้เก็บไว้ มาดิ มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเล็งหน่อย โอ้ย โดนไปดิ โดนไปดิ มา <laughs> มา โอ้ยมาแล้วครับมาถึงบอสแล้วตัวนี้ เหรอ ผมว่ามันต้องโดนหัวมันแน่เลย เปิดบ้าง เรียบร้อยครับผม โอเคนะครับผมก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันเกมใหม่ครับผม สวัสดีครับ